โยโยโยบ่ายสองโมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับ ก่อนอื่นฝาก วี พี เค แอล เอ็น ในช่องคอมเมนต์ครับ ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์นะครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลาตีสองตรงฟุตบอลลีกทูอังกฤษซอฟอร์ดเปิดบ้านเจอกับ เอ็ม เค ดอนนะครับซอฟอร์ดมี สอง แต้ม จากการเสมอ สอง แพ้ หนึ่ง เกมล่าสุดบุกเสมอเชสเตอร์ฟิลด์มา หนึ่งหนึ่ง นะครับคาร์โรบินสันหมดสิทธิ์ใช้งานเคอร์ติสทิลประกันหลังที่ติดโทษแบนนะครับแกนหลักๆก็มีออสซามาแอชลีย์คุมตรงกลางนะครับแนวรุกก็นำโดยพวกคอนเนอร์แมคคานี่เบนจามินวูดเบิร์นครับมีจูเนียร์ลูอัมบ้ากองหน้าเป็นโคสต็อกตันกองหน้าตัวเก่งในขณะที่ เอ็ม เค ดอนมี สาม แต้มจากการชนะ หนึ่ง แพ้ไป สอง เกมล่าสุดเพิ่งจะคืนฟอร์มนะครับเปิดบ้านถล่มคาไล สามศูนย์ นะครับไมค์วิลเลียมสันมีโทมัสคาโรกับโจทอมลินสันคุมตรงกลางนะครับสามประสานแนวรุกเป็นอเล็กซ์กิลบี้ซีเวนเวิร์นครับกองหน้าเป็นคัลลัมเฮนรี่นะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ย เอ็ม เค ดอนเอาชนะไปกลับในบ้าน สามหนึ่ง เกมเยือน สี่สอง นะครับคู่นี้ก่อนเกมเขามอง เอ็ม เค ดอนบุกมาเป็นต่อแม่แต่พี่เจตบอกเลยครับฤดูกาลนี้ เอ็ม เค ดอนดูตกลงไปนะครับซอฟอร์ดอาจจะเป็นทีมไม่หวือหวาแต่ว่าก็แพ้ยากนะครับเล่นในบ้านด้วยวัดใจซอฟอร์ดซื้อ สอง มุมนะครับซอฟอร์ดจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับให้เชียร์ซอฟอร์ดเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย